ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปดูพี่ ยังไม่รู้เลยหาไม่เจอเมื่อคนจีนด่าคนไทย เมื่อจีนด่าไทยจะให้ปากหมากว่าด่ากลับ
ประเทศลือมันเฮงซวย
เฮงซวย นั่งขึ้นอีก
ประเทศลือมันไม่พัฒนา
เอาอยู่
กูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5
รู้แล้ว
ปีก่อนแล้ว
บอก
ไอ้ประเทศคอร์รัปชันประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยังอ๋อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะบอก ยัง ว่าจีน
รัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ได้
กูว่าจะแฉรัฐบาลลือ
เออ
นายกประเทศลือมันเลว
เนื้อ เร็ว
ขอให้นายกลือตาย
สาธุ
นี่อัวด่านายกลืออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึง
กลับมาสิใครห้าม
ประเทศลือเป็นประเทศกระเทย
ไม่ได้ปะโท
ประเทศลือมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมด
พระเจ้าตายกันหมด
ผู้ชายบ้านอ้วนหล่อกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะ
แต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะ
ประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะ
มึงเลือกแดก ใช่ไหม
ห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน ถ้าลือมาว่าจีนว่าจะเอากาลาดฟาดหน้าลือทุเรียนอะ you know
ไอ้ ทุเรียนนะหนึ่ง
ประเทศอ้วมีมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่โอกข้างบ้านกูนี่ มังคุดบ้านลือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือก เอาหน้ากากคืนมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้
ไปแล้ว โอ้มาหนีบัว